อันยองยองเพื่อนกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยกับการอัปเดตของ Seven Knights Server New World นะครับ วันนี้น้อง ก็เข้ามาแล้วนะ จะเรียกน้อง <laughs> เรารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ก็ไม่น้องอะนะ อายุอานามขนาดนี้นะฮะ เนี่ย มันจะมีกระดานใหม่มานะครับ มีกระดานของน้องมีเลียอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนมังกร คริสตัลคูณ2ด้วย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้แลก ไว้แลกของได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ก็อันนี้กระดานใหม่นะครับ มาพร้อมๆกับ quest ด้วยของตัว อะไรอ่ะ ไม่ใช่ quest สิ ต้องบอกว่าเป็น dungeon นะครับของมีเลีย แต่ว่าก่อนจะไปดู dungeon อะไรต่างๆกันเนี่ย ผมขอพูดถึงในส่วนของตัวละครใหม่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่า skill ของมีเลียนั้นเป็นอย่างไรก็เพิ่มเติมมาแล้วนะครับ กับอดีต Seven Knights คนที่ 2 ก็คือมีเลียนั่นเองซึ่งอยู่ในนี้ วันนี้ผมลิ้นผมเป็นอะไรผมพูดผิดพูดถูกตลอดเลย ลิ้นผมเหมือนจะพันตลอดนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าพูดผิดเยอะนี่ต้องขออภัยด้วย อ่ะ มันจะมีอันนี้นะครับก็คือกาชา 500 เหมือนเดิม ทีเนี้ย เวลา Seven Knights ตัวใหม่มาเนี่ยมันโอ Seven Knights ตัวใหม่มามันจะเข้าไปอยู่ในกาชาเดียวกันเลย ก็คือได้จากไอกาชา 500เนี่ยแหละดังนั้นตอนนี้เนี่ยมีโอกาสเปิดเจอทั้งมีเลียแล้วก็กริดัสในกาชา 500 อันนี้เลยนะครับผม อ่ะมาดู skill กันก่อนนะครับ skill ของมีเลีย
แค่นี้นะ
เดี๋ยวก่อนนะเราต้องดูจากอันนี้เลยมีเลียมาเป็นท่าสมดุลนะท่านผู้ชม
คงลำบาก แย่เลยนะคะ
พร้อมๆกับ skill ที่แบบค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการมากๆ ในเชิง damage นะ อ่ะลดความเสียหายทางกายภาพนะครับ ให้กับประเภทสมดุล 13เอ่อ30% 12 turn เยอะมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าการมาแบบนี้ทำให้ตัวธาตุมืดต่างๆเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเกริดัสที่เป็นธาตุมืดเหมือนกันนั่นเอง เมื่อถึงแก่ความตายตายเกิดได้ 1 ชีวิตนะครับดังนั้นตายยากแน่นอนมี buff การ ให้กับเพื่อนด้วยก็คือลด damage กายภาพให้ธาตุสมดุลรวมถึง มีตายเกิดให้ตัวเองเลือดครึ่งหลอดถือว่าดีงามมากเพราะหลังๆนี่ตัวตายเกิดนี่โดน nerf เหลือตายเกิดแค่เลือด 30%มีเลียมาพร้อมกับตายเกิดมาเลือด 50 ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะ แล้วก็ มีลดต้านตาบอดของศัตรู 20%นะครับ แล้วก็การโจมตีปกติของมีเลียเนี่ยมันเป็น 2 เป้าหมายด้วย ข้อเสียของมีเลียคือไม่สามารถเป็นตัวตีเปิดที่ ดีได้เนื่องจากว่า speed ของมันเนี่ยดันมาที่ 32 ไม่ใช่ 33 นะครับ อันนี้น่าเสียดายมากๆ ถ้ามันเป็น 33 มันน่าจะเป็นตัวเปิดให้กับทีมได้เลย เออผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ อุตส่าห์ไปโจมตีปกติ 2 เป้าหมายแล้ว แต่ว่าการที่มันตี 2 เป้าแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวสวนกลับที่ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะฮะ Special Basic Attack ของมีเลียเนี่ยจะเป็น 200%แล้วก็มีโอกาสติดตาบอด3 turn แน่นอนว่า ติดตาบอด3 turn ไม่บอกเปอร์เซ็นต์แต่ว่า 100% แล้วก็ลด ต้านตาบอดอีก 20 ทำให้มีเลียเองเป็นตัวละครที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดตาบอดได้ง่ายมากๆนะครับถามว่าดีไหมในการเป็นตัวตอบโต้คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวเราดู skill กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง skill ล่างของมีเลียนะครับจะ 300% 5 เป้าหมายและยิ่งเป้าหมายมีจำนวนมากความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ตัวละ 100% เพิ่มอัตรา critical 50% และลด turn buff 1 turn skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีที่น่าจะรุนแรงที่สุดแล้วในบรรดา skill ทั้งหมดที่เป็น skill 5 เป้าในเกมณปัจจุบันก็คือ มี 1 เป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ เป้าหมายจำนวนมากความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตัวละ 100% อันนี้เนี่ยน่าจะ1ถ้ามี 1 เป้าหมายก็คือแค่ 300% ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดมีมากกว่า 1 เป้าก็จะแรงขึ้นตัวละ 100 ถ้ามี 5 เป้าหมายก็หมายความว่ามันจะตีประมาณ 700% ซึ่งเป็น 700% ที่มีอัตรา cri ที่สูงมากๆก็น่าจะเหมือนกับ cri ชัวร์แหละ skill เนี้ยใส่ cri ไปอันนึงผมว่าก็น่าจะ cri แน่ๆเพราะอัตราเพิ่ม cri ตั้ง 50 ก็คือ cri ชัวร์เกือบจะ cri ชัวร์ที่เป็น damage AOE 700% ตอนถ้าเกิดว่ามันเปิดมาแล้วมันยิงใส่ตอนที่เหลือ 5 ตัวเลยนะ <laughs> แรงไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าก็แรงอ่ะก็สมเป็น O7 Knight นะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำแบบนี้นี่เวอร์ไปหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็โอเคอันนี้แล้วก็มีเร่ง turn ด้วย1 turn นะครับ
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
จบกันได้หรือยังคะ คนสุภาพก็มา คนสุภาพจิมอ่ะอีก skill หนึ่งนะครับ 300% 4 เป้าหมายนะครับเป็นโจมตีแบบไม่พลาดเป้าแล้วก็เจาะเกราะ50เจาะเกราะ50มาอีกแล้วเช่นเดิม ตัว damage ก็ต้องมีบ้างนะอย่างน้อย skill หนึ่ง
ไปซะเถอะค่ะ ไอ้อะ
ตอนนี้เป็นเหมือนแบบ จะว่าไงดีอ่ะมันเป็น feel แบบคลาสสิกไปเลยเนอะว่า ต้องมีแบบเจาะเกราะอันหนึ่ง <laughs> ตัว skill awake นะครับ 400% 4 ตัวแล้วก็มีโอกาสติดใบ้ 80% นาน 3 turn เมื่อประกอบกับการลดใบ้ของมีเลยแล้วอัน skill นี้ก็เป็น skill ที่ใส่ใบ้แบบ รัวๆเอ้ยไปก่อนตอนแรกมันลดตาบอดแต่ไม่ใช่ attack มันเป็นตาบอดดังนั้นเนี่ยตัวนี้มีตาบอดกับใบ้ ก็คือเวลาติดตาบอดกับใบ้เนี่ยมันก็เหมือนยืนเฉยๆป่ะ เพราะมันจะออกตี speed ก็ไม่ได้ออกตีสวนกลับก็ไม่ได้นะครับแล้วติดใบ้ก็คือจะยืนเงียบๆออก skill ไม่ออก ก็โอเคนะถือว่าตัด combo ฝั่งตรงข้ามในช่วงกลางเกมท้ายเกมได้ค่อนข้างจะดีเลยเพราะว่า skill เป้าตอนช่วงท้ายๆน่าจะเหลือไม่เกิน4เป้าแล้วล่ะคิดว่าน่าจะเป็น skill ที่ damage กลางๆแต่ว่ามีข้อดีคือมีสถานะมาตัด combo ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ถามว่าโอเคไหมกับ skill ก็น่าจะโอเคนะ มาดูของรักนะครับมีกระจกของมังกรคริสตัลคือ skill นี้นะครับมี ลูกโซ่ด้วยเหรอ เอาจริงดิ คือ skill นี้แรงมากนะครับท่านผู้ชมมัน 700% อ่ะมันต้องมีตัวตายบ้างแหละถ้าเกิดว่ามีตัวนุ่มนิ่มอ่ะแล้วคุณคิดดูดิมันเบิ้ล2ที <laughs> โอ้แล้ว skill มันแปลกมากนะคือยิ่งมีจำนวนมาก ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น <laughs> ก็คือยิ่งเป้าหมายเยอะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก 42 จะเป็นลดอัตราการต้านสถานะผิดปกติ 20% นาน 6 turn คือ skill นี้ก็คือใส่ debuff ลดต้านสถานะผิดปกติ 20%นาน 6 turn ด้วย แล้วก็อัปเดตขั้นที่ 3 นะครับ จะลดแถบปลุกพลังของ skill อะไรอะ ลมหายใจแห่งแก้วผลึก ลมหายใจแห่งแก้วผลึกจะ ลดนะครับแถบปลุกพลังลง 5 นั่นหมายถึงว่าถ้าออก skill นี้ใช่ไหมครับ ออก skill บนนะครับมีเลียจะ ทำให้เกจ awake เนี่ยเร็วขึ้น อันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องแบบเหมือนเพิ่มเกจ awake ป่ะ 5 ขีดทำไม ถึงเขียนว่าลดแถบปลุกพลังลง 5 อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะทำให้เก็บเกจ awake เร็วขึ้นนะครับสำหรับ skill นี้อ่ะ ประมาณนี้สำหรับมีเลีย โดยรวมแล้ว ไม่ได้มีอะไรหวือหวาใหม่ๆ นอกจากเอาของเก่ามาเล่นก็คือเพิ่ม damage เพิ่มเติมเจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับ chain attack เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนสถานะให้ผู้เล่นหัวหมุนกันเช่นเดิม ก็คือรอบนี้จะเป็นใบ้กับตาบอดที่ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้เล่นกัน ก่อนหน้านี้มีตาบอดจากสเกลมาพอสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้จะมีมีเลียมาอีกตัวหนึ่ง ก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็มีเลียเป็นการโจมตีประเภทแบบเวทมนต์ด้วย คิดว่าน่าจะสามารถ combo กับตัวละครที่เป็น เซตเดิมได้ดีอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างพวก อะไรนะไอ้มิสถืออะไรพวกเนี้ยที่ลดบล็อกอะไรฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัว buff ผมคิดว่าน่าจะใช้เหมือนเดิมอยู่นะไอรีนก็น่าจะยังได้เหมือนเดิม ไม่น่าจะมีปัญหาไอรีนเป็นธาตุมืดด้วย น่าจะได้ผลจากการลดพลังโจมตีกายภาพที่มีเลียมี นะครับ อ่ะ อันนี้คือมีเลียก่อนนะครับ ส่วนตัวละครรีเมคในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เห็นเขาบอกเขาจะทำแต่ว่าสรุปคืออาทิตย์นี้ไม่มีรีเมคตัวละครอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นก็ น่าจะเป็นการให้เราได้ไปเอามีเลียมาเล่นโชว์กันแล้วนะ ส่วน dungeon นะครับท่านผู้ชม มันจะ drop เป็นกล่องสมบัติมังกรคริสตัล แต่ว่ามีคนบอกอยู่ว่ามัน drop ไม่ชัวร์นะครับ ไม่100%ดังนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงเหมือนกันว่าจะฟาร์มได้ไม่ครบในการที่จะแลกของ ซึ่งมันเอามาแลกอะไรนะครับ เก็บมังกรคริสตัล มันจะมีสิ่งนี้ครับท่านผู้ชม ก็คือ สามารถเอามาแลกเป็นเกริดัสได้ โดยเกริดัส1ตัวเนี่ยจะใช้ทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวจะบอกว่า1 2ใช่ครับ8เกล็ดนะครับท่านผู้ชม ก็คือต้องใช้ทั้งหมด 16 เกล็ด คุณจะแลกเกริดัสได้ทั้งหมด 2 ตัว 16 เกล็ดได้มาจากการลง dungeon 2 อาทิตย์นะครับแล้วก็จากการ login ถ้าลงทุกวันเนี่ยแล้วเก็บ dungeon ได้หมดเนี่ยถ้าดวงไม่ซวยจนเกินไปเนี่ยน่าจะทำให้ทุกคนสามารถแลกเกลิดัสได้2ตัวนะครับแต่น้อยๆถ้าซวยบ้างได้ไม่ครบจริงๆนะอย่างน้อยน่าจะได้1ตัว ประเด็นคือผมสงสัยมากเลยว่าทำไมเกล็ดมังกรคริสตัลจาก dungeon ผมเห็นคนเขาคุยกันในเพจว่ามัน drop ไม่การันตีที่ความจริงแล้วเนี่ยลงดันผ่านมันน่าจะ drop ปะวะ ก็ไม่แน่อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมเพิ่มเติมในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่าที่แน่ๆคืออย่างน้อยๆอ่ะรับของจาก login กับ ลง dungeon อ่ะจะได้อย่างน้อยๆเนี่ย1ตัวแน่ๆนะครับสำหรับเกลิดัสแล้วถ้าเกิดว่าฟาร์มมันครบน่าจะได้2ตัวตามโควต้าเลยก็คือแลกเกลิดัสได้ทั้งหมด2ตัวนั่นเองส่วนมีเลียนะครับต้องใช้เกลิดัสทั้งหมด4ตัว เยอะมากๆคือตอนแรกเนี่ยผมคุยกับคนใน stream ไว้นะครับว่ามันน่าจะ2ต่อ1อ่ะ ก็คือเกลิดัส2ตัวสำหรับคนที่แบบเปิดกาชาแล้วแบบเกลิดัส50แล้วแล้วเกลิดัสออกมาอีกก็เกลิดัส2ตัวหรืออย่างมากสุดๆเลยผมคิดว่า3ตัวแลกเกลิดัสได้1เอ้ยแลกมีเลียได้1ตัวแต่เขาทำมาเป็น4ต่อ1เลยซึ่งถือว่าโหดมากๆนะการที่คุณจะเปิดเกลิดัสได้เพิ่มอีกถึงตัวเนี่ย ยากเอาเรื่องเลยแล้วแบบถ้าคุณเปิดมาได้แค่1ตัว2ตัวเพิ่มเติมมามันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆจนกว่าคุณจะเปิดได้เกลิดัสถึง4ตัวซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับผู้เล่นที่จะแลกมีเลียได้ตัวหนึ่งอะ ในมุมมองผมว่ามันเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็แลกได้ตัวเดียวด้วยแล้วถ้าเกิดในเมื่อจะแลกได้ตัวเดียวอยู่แล้ว ทำไมไม่แบบสักเกลิดัส2หรือ3ตัวแรกล่ะ ก็งงเหมือนกันนะ มันโหดมากนะสำหรับ rate อันนี้ถือว่าเอาเรื่องเลยคือ ถ้ามันแลกได้หลายครั้ง มันอาจจะแบบ ลดอาจจะประมาณนี้อาจจะพอได้แต่นี่มันแลกได้ครั้งเดียวผมคิดว่าเกลิดัส2หรือ3ตัวน่าจะเกินพอแล้วนะครับสำหรับคนที่เขาได้ซ้ำเกินมา เอาเป็นว่าอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับอย่างที่บอกนะครับเขาทำมาให้เราเล่นนะครับ อย่างที่เขาได้บอกว่ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะฮะถ้ายัง คิดว่าชอบอยู่ก็เล่นต่อโอเค แลกอะไรได้อีกนะครับเก็บมังกรคริสตัลถ้าสมมติว่าแลกก็เหลือนะครับเอามาแลกแหวนได้นะครับ ซึ่งแหวนจะเป็นแหวน option ที่เป็น option แบบ ขั้น5มาเลยก็คืออย่างอันนี้เป็น option ไม่สนพลังป้องกันมันก็จะได้แบบขั้น5มาเลยก็คือเจาะ500อันนี้นะครับ Sapphire นะครับเป็นแหวนใหม่มันก็จะได้โจมตีปกติ2ครั้งแบบการันตีมาเลยส่วน Emerald นะครับจะเป็นอำพราง7 turn ซึ่งคุณสามารถเอาไปยัดเป็น op รองโดยที่คุณไม่ต้องอัพขั้นแหวน อันนี้เป็นของใหม่ที่ถูกนำมาในระบบนะครับก็คือแหวนที่มี option ขั้น5เลย มี option ที่แบบเราต้องไปตีแหวนปกติอะ5ขั้นซึ่งแบบบางคนก็ดูไม่มีตีไม่ติดอันนี้คือเราสามารถแลกโดยใช้เกล็ดมังกรจาก กิจกรรมได้แต่แน่นอนว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันอย่างที่บอกว่าคุณจะมีพอหรือเปล่าถ้าคุณจะแลกเกลิดัส แล้วผมว่ามันอาจจะต้องเลือกว่าคุณอาจจะต้องแลกอะไรนะครับ เพราะว่าการจะแลกได้ครบทุกอย่างเนี่ย รู้สึกว่า ลงดันน่าจะไม่พอนะครับ คิดว่าน่าจะไม่พอถ้าเกิดจะกดเกลิดัส2ตัวแล้วจะเอาของพวกนี้ด้วย คุณอาจต้องเลือกว่าคุณจะเกลิดัสตัวหนึ่งแล้วก็มาแลกแหวนพวกนี้ได้อีกประมาณ 1-2 วงก็ว่าไป ครับ ตัว dungeon ก็อยู่ตรงนี้ อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ ลงได้วันละ1ครั้ง ศัตรูน่าจะโหดเอาเรื่องอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอ อันนี้เป็น ID เก่าผมนะครับ ซึ่ง เล่นนานมากแล้วผมไม่รู้ว่าตัวผมมันจะลงแล้วมันจะไหวไหมนะ ต้องเอาอะไรใครไปว่าโคใช่ไหมตอนนี้เขาต้องเล่นโคใช่ไหมครับ ซึ่งโคผม
ไม่ต้องห่วง
ยังไม่ได้มิดเอาเวโคเลยผมมีหิน
ไม่ต้องห่วง
อ๋อมันไม่ต้องใช้หินผมลืมไปใช้ตังค์ อ่ะผมเอาโคไปยืนเล่นๆแล้วกันนะครับ โอเค
แค่นี้น่ะจิ๊บจิ๊บ
สมมุตินะครับ ผมจะลอง damage ดูเฉยๆนะว่ามันยิงเข้าไหมนะ <laughs> นี่เราใส่ตัว buff ไป ไม่ครบนะไอรีนนะครับ โอเค สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราเอาอันนี้ไปลงนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดแค่ไหนนะฮะ
ข้าชักจะโกรธแล้วนะ ช่วยถอยออกไปด้วย
ตาบอด
ศัตรู
อย่างเข้ม เปิดมาก็ตาบอดแล้วนะครับท่านผู้ชม โหโหดเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
จงหายไปซะเถอะค่ะ ฉันขอโทษ หัวหน้าฉันจะทะลวงให้สิ้น
แต่คิดว่าทีมนี้น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ
อยากรอดงั้นเหรอ สายไปแล้ว
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะโดน skill มีเลียแล้วแบบห้าเป้าแล้วเราจะแตกเลยหรือเปล่านะ
อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
แต่เมื่อกี้จากที่ลองโดนดูก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่า
กันได้หรือยังคะ
ลองโดนดูก่อน ก็แรงอยู่นะ ต้องเอาตัวฮิวไปสักตัวหนึ่งครับ
เตรียมตัวให้ดี
คิดว่าตัวฮิวไปตัวหนึ่งน่าจะโอเคละ
อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
ไม่ต้องสุภาพมากได้ไหมเธอ
ศัตรู ต้องกำจัด
ตีเข้าอยู่นะ
อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
ตีเข้าอยู่ครับแต่ช้านิดนึงเอาเป็นว่า dungeon ไม่ได้ยากมากเอาตัวฮิวไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวลดเกาะไปนะครับ Amplify พวกแบบตัวลงดัน PV แบบโคอี้น่าจะได้มั้งแล้วก็ลด debuff ใส่บอสใส่มีเลียให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้เซอินค่อยๆตบไปนะครับใช้เวลานานหน่อยแต่คิดว่าไม่ยากเกินความสามารถของ พวกเราที่น่าจะเล่นเคลียร์ dungeon ทุกอย่างมาหมดแล้วนะ โอเคครับอันนี้คือในส่วนของ dungeon นะครับแล้วก็กิจกรรมการแลกของเพิ่มเติม เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า เมื่อกี้เราพูดถึงมีเลียไปแล้วเนอะ มีการเปลี่ยนแปลงของใน RS ครับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนิดนึง คือ Ares Cup เนี่ยเขามีการปรับปรุงนะครับให้มันมีของรางวัลที่แบบ เรียกว่าน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับนี่เลย อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นใบเลือกเครื่องประดับสวรรค์เลยนะครับแล้วก็ได้หินเสริมพลังระดับสูงสุดด้วย แล้วก็อันเนี้ยถ้าอันดับ2ก็ใบเลือกกับหินเสริมพลังระดับสูงนะครับ3 4จะเป็นใบเรียกนะครับไม่ใช่ใบเลือกนั้นจะเป็นใบเรียกแทนแล้วก็หินเสริมพลังระดับกลาง สำหรับผู้เข้าร่วมเซนAres Cup เนี่ยจะได้ใบเรียกเครื่องประดับสวรรค์ซึ่งถือว่าโอเคมากนะทำให้ผู้เล่นที่เขาเข้า top 32เนี่ยได้มีโอกาสได้ item ที่เป็น limited และหายากมากยิ่งขึ้นค่อยคุ้มกับการรีแบบ arena ขึ้นไปแล้วก็ได้ของที่เป็น limited อะไรสำหรับคนที่เป็น เขาเรียกว่าไงเทพของเกมนี้นะครับส่วนผลการทายเนี่ยอันนี้เขาก็มีเพิ่มเติมนะครับในการอัปเกรดของให้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันมันอาจจะไม่ได้ OP เหมือนคนเข้าแข่งนะแต่ว่าถ้าทายถูกหมดเลยเนี่ยมันก็ของมันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับมีใบเลือกมีอะไรด้วยเอาจริงของแม่งแอบโคตรดีเลยเนี่ย ถึงจะเป็นเกลิดัสเอซเบล่าแต่ว่าก็ได้ใบเลือกตั้ง2อันอะถ้าทายถูก25 ครั้งนี่ต้องแบบเทพมาก นะท่านผู้ชมต่อมาคือที่เด็ดที่สุดคือเนื้อเรื่องนะครับบทที่ 22 ถึง 29 ยูอีกลับมาแล้วนึกว่ายูอีตายยูอียังไม่ตายนะครับแล้วยูอีเขากลับมาแล้วนั่นเองนะครับในเนื้อเรื่องนะครับที่มันห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากนะครับบท ของยูอีนะครับ 22 ถึง 29 ได้มาถึงแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยก็อย่าลืมไปดูได้นะบอกเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ ค้างคากับเกมนี้มานานมากๆมากๆมากๆแล้วคุณคิดดูดินี่สมัยปาสคาวแม่งยังอยู่เลยอะแล้วเนื้อเรื่องอันนี้คือเมื่อ2 ปี กว่าๆแล้วมั้งครับเนื้อเรื่องบทนี้นะครับ มันหายไปนานมากเลยของยูอีเนี่ยนะครับหายไปตั้งแต่ยุคสมัยตั้งแต่เดฟเดลเลยมั้งที่ไม่ได้อัปเดตตรงเนี้ย เนี่ยดูดิอีวานยังเป็นละหน้านี้อยู่เลยอะท่านผู้ชมดูยังไม่มีใคร awake เลยอะบทเนี้ย แบบว่า คือในเรื่องส่วนนี้นี่มีความสำคัญมากๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าใครที่ติดตามเนื้อเรื่อง Seven Knights มันจะรู้ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราต้องดูประกอบกันระหว่างเนื้อเรื่องของโนโฮกับยูอิโนโฮจะเป็น cutscene นะครับส่วนยูอิเนี่ยจะเป็นบทต่างๆตามนี้นะครับดังนั้นเนี่ย น่าดีใจมากที่เขาเอาเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยกลับมาทีหนึ่งนะครับและแน่นอนว่าบทมันไปอีกไกลมากๆกว่าจะไปถึงบทที่เป็นการต่อสู้ของพวกอีวานแล้วก็ แทโอรวมถึงพารานัสที่เป็น Dark Knight นะฮะ ก็ยังดีที่เขาเอากลับมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว part ต่อไปเขาจะอัปเดตมาในอีก1-2 สัปดาห์เนี่ยแหละนะก็ยังไงรอติดตามดูแล้วกันเขาบอกว่าเขาจะพยายามอัปเดตตามเข้ามาให้ครบถ้วนนะครับดูดิคืออีวานยังไม่ awake เลยอะเนื้อเรื่องอะ โคตรเก่าอะ มันหายไปนานมากนะครับของยูอิเนี่ยนะแล้วก็ ไอเนื้อเรื่องอันเนี้ย เอาตรงๆนะมันควรจะเรียงตามบทได้สักทีหนึ่ง ผมไม่รู้ว่า เมื่อไหร่นะเขาจะจัดตามบทเหมือนเดิมเพราะว่าของเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะ คือ บางคนอาจจะบอกว่าเกมนี้เป็นคนละเกมกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับแต่ผมว่าเรื่องนึงที่ไม่ควรเปลี่ยนเลยอ่ะมันคือเรื่องเว้ย คือ ควรจะแก้สารบัญน่ะเนื้อเรื่องต่างๆให้มันเหมือนของเกาหลีไล่เรียงตามบทที่มันควรจะเป็น อันนี้เป็นเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่า ต่อให้เกมจะพยายามทำเป็นคนละเกมอะไรก็ตามแต่ด้วยโครงสร้างเนื้อเรื่องและตัวละครที่เหมือนกันส่วนหนึ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนไปและควรจะทำให้เหมือนเดิมน่าจะเป็นในส่วนนี้นะครับคืออันนี้เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่เขาลำดับไม่เหมือนของเกาหลีแล้วมันบางทีมันเรียงไม่ถูกต้องซึ่งน่าจะเอาไปเรียงใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ มองว่าควรจะเอาไปเรียงใหม่แล้วเรียงตามบทให้มันที่มันเคยเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่เอาตอนแยกมาอย่าเอาตัวอะไรเข้าแล้วก็นั่นคืออย่างน้อยๆช่วยเนื้อเรื่องอ่ะช่วยเอามาเรียงตามบทหน่อยมันจะได้แบบให้คนที่เขามาตามอ่านอ่ะสังเกตไทม์ไลน์ได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์จากผมแล้วกัน ต่อไป มีอะไรอีกวะผมขอดูก่อน มีอะไรอีกนะ พูดไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับกิจกรรมรวมนะครับ โอเค เนี่ย เกดิดัสหรือแหวนยังไงล่ะถ้าเลือกเกดิดัสคุณก็จะไม่ได้เลือกแหวนใช่ไหมเพราะว่ามันไม่น่าจะพอใช่ไหม โอกาสทองที่จะได้รับอดีต Seven Knights จากการรวมนะครับ มีใครเปิดกันได้เท่าไหร่บ้างครับผมเห็นคนบ่นเกลือกันเยอะมากแล้วก็มีคนบ่นบอกมีคนโพสต์อวดความดวงดีแบบแพ็คเดียวได้ 2-3 ตัวอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนะครับดวงใครดวงมันนะครับการันตีไม่มีก็ทำใจกันไป ส่วนกระดาษ login แจกก็ตามนี้นะครับมีไอหินเสริมมาให้เราได้ เป็นของแจกสักทีหนึ่งนะครับดังนั้นสำหรับใครที่ยังตีแหวนเกลือๆอยู่ก็ไอของเนี้ยไอหินเสริมการันตีเนี่ยน่าจะช่วยให้คุณ ทำแหวนได้ดีขึ้นนั่นเอง หมดแล้วใช่ไหมผมว่ามันหมดแล้วนะวันนี้เนื้อเรื่องพูดแล้วอะไรพูดหมดแล้ว เนอะ น่าจะหมดแล้วละมั้ง อ่ะไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องมาไล่ดูเรื่องบทเพลงของยูอิโอเค คอนเทนต์ หมดแล้วเนอะหมดแล้วนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวยังไงใครที่มีตัวละครมีเลียเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อารีนาเกิน 4,300 อยากจะให้ผมรีวิวในส่วนของการจัดเล่นมีเลียสามารถส่งมาใน inbox ของเพจ Facebook ของผมได้นะครับซึ่ง ผมจะคัดเลือก1เฉพาะแค่ ID เดียวนะครับสำหรับอาทิตย์นี้มาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆชาว Seven Knights ดูยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่สนใจแล้วกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงจะพยายามรีบทำคลิปอารีนาสนุกๆมาให้ใครส่ง ID เข้ามาก็เชิญได้เลยนะครับอย่าลืมผูก ส่วนของ e-marble มาให้ผมล็อกอินสะดวกสะดวกไว้ล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันอัปเดตครั้งต่อไป เจอกันครับ